สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวคุณอ๊อฟนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำไก่อบฟางนะครับ ส่วนจะเป็นยังไงจะกินได้หรือไม่ได้นะครับ ต้อง รอติดตามท้ายคลิปนะครับ ส่วนใครที่มีอะไรแนะนำว่าเราควรทำคลิปแบบไหนก็แนะนำมาได้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะมา หมักไก่ก่อน ก่อนที่จะหมักเนี่ย อันดับแรกเลยที่ต้องทำก็คือ ซอย ตะไคร้นะครับ ซอยให้เป็นชิ้นบางๆ เวลาเราตำเนี่ยจะได้ละเอียด หลังจากที่เราซอยเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมาขั้นตอนต่อไปก็ เอาใส่โคก แล้วก็ตำให้ละเอียดนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะใส่ซอสหอยลงไปนะครับ จะอร่อยไหมอร่อยขึ้นอยู่กับซอสหอยนี่นะครับ อ่าทีนี้ก็ คนให้เข้ากัน สูตรง่ายๆครับใส่น้อยๆไม่ต้องใส่อะไรเยอะมากเยอะแยะมากมาย ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็เตรียมเอาไปหมักใส่ไก่ อ่ะตอนนี้ก็จะเป็นการหมักไก่นะครับก็เอาลงไปหมักเลย ยัดไปให้มันทั่ว อ่ะครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราหมักไปหนึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะเราก็จะนำมาเสียบกับขวดเบียร์ ซึ่งขวดเบียร์เนี่ยข้างในก็จะมีเบียร์อยู่ประมาณหนึ่งประมาณ หนึ่งส่วนสี่ของขวด เพื่อให้ ให้เนื้อของไก่เนี่ยมันนุ่มนะ อ่ะเราก็จะเสียบไว้ประมาณนี้ทีนี้เราก็จะเอาปี๊บ คลุมลงไป ทีนี้ก็เอาดินเหนียวโปะไปเพื่อไม่ให้อากาศข้างในมันออก มันก็จะได้อบ เอามาครับ หลังจากที่เราใส่ไฟไปประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า เราก็จะมาเปิดดูนะครับ มาลุ้นกันว่าจะไหม้หรือจะไม่สุก หรือจะสุก <laughs> เอานะ ว้าว มาครับ เดี๋ยวมามาลองชิมกัน เอาส่วนที่อร่อยที่สุดแล้วกัน ก็คือน่องไก่นั่นเอง อือหือ อันนี้จะเป็นไก่บ้านนะครับ ไม่ต้องสืบว่าไก่จะนุ่มหรือไม่นุ่มนะครับ ห่อน อ่า อ่ะ มาครับลองชิมดู จะสุกหรือไม่สุก
เป็นไง
อืม ยาม <laughs> จะอร่อยครับสุกแน่นอน ออกจะ หยาบๆไปหน่อย
เพราะว่าอะไร
ตามภาษาไก่บ้านนะครับมันจะหยาบๆเลยมันจะไม่นุ่มเหมือนไก่ ซี พี สุดยอดครับ อาตะกล้องลองชิมดูครับ อ่าเอาส่วนนี้แล้วกันนะ
เขาไม่ถ่ายคือเขานะ
เป็นไงบ้างครับตะกล้อง
อือหืออร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> โคตรปลอม <laughs> นะครับ โอเคครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ขอฝากให้กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ช่องของเราก็จะมีไปเที่ยว มีทำอาหาร ครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยครับ บ๊ายบาย